ฮั่นจียอนไม่ต้องเดาอีกต่อไปแล้วนะ ค่ะ ล่าสุดนะคะ สาวจียอนค่ะ เพิ่งกลับมาจากเกาหลีกับคุณฮั่นนะ ก็มาให้นักข่าวค่ะสัมภาษณ์ค่ะ ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าตอนนี้ก็คือคบกันแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเธอยังไม่สะดวกนะ ให้เรียกว่าแฟนนะคะ แม้จะมีรูปนะคะ ลงตาม ไอ จี ส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีการแท็กกันไปมา เธอก็บอกว่าก็เอาที่พี่นักข่าวนะคะ สะดวกเลยค่ะ ตอนนี้ความรักนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ นักข่าวเขาก็ถามว่าอย่างนี้เรียกแฟนได้ไหม เธอก็ยังบ่ายเบี่ยงนะ ยังไม่อยากจะให้เรียกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงไม่เรียกแต่ก็ไม่ปฏิเสธแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเปิดตัวกันอีกหนึ่งคู่ค่ะ หลังจากที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะที่ผ่านมาที่ยังมีข่าวว่ายังไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณฮั่นเองก็เลิกกับคุณไอซ์ ปรีชญาใช่ไหม แล้วก็มีข่าวว่าเอ๊ะ คุณไอซ์ก็งงๆ เอ๊ะ คุณจียอนมาคบกับคุณฮั่นตอนไหนอะไรเงี้ย เพราะเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ เหมือนกับเพื่อนเคยเล่นละครอะไรมาด้วยกัน แต่ตอนนี้ก็สรุปแล้วว่าทั้งคู่ก็คบกันจริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการไปแย่งกันหรืออะไรยังไง คือเขาเลิกกับคุณฮั่นเนี่ยเขาเลิกกับคุณไอซ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีคุณจียอน เข้ามาทีหลังอะนะคะ ก็เอาเป็นว่านี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ของเขาทั้งคู่ค่ะ เราก็เอามาอัปเดตนะคะ จริงๆแล้วเรื่องเดี๋ยวนี้นะ ดาราเนี่ยเขาจะรักจะเลิกจะคบใครไม่คบใครเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ใช่นักข่าวไปตามเจอนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็คือเขาโพสต์อย่างเงี้ย คือคู่เนี้ยเขาก็โพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัวนะคะ แล้วก็แท็กกันไปมา แล้วรูปมันก็ค่อนข้างชัด มัน มันจะบอกว่า เป็นแค่เพื่อนบางทีมันก็ไม่ได้อะ จนนักข่าวไปจี้ถามเขาถึงจะยอมรับ อย่างอันนี้ก็ยังไม่ยอมรับแบบเต็มปากเต็มคำนะ ก็แค่บอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่เหลือคุณก็ไปคิดต่อกันเอาเอง แต่ว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ก็นะ เรา เราก็สายเผือกค่ะ เราก็ตามข่าวค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นข่าวนะคะว่า คบกันละ โอเค เราก็เอาข่าวมาฝากนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ